สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ช่อง DIY by ช่างพงทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตงานตัว อัดลมสูบมือแปดมิลนะครับผม ตัวนี้เป็นทรงกำคอนะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคารวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ราคานี้ไม่รวมกล้องนะครับผม ไม่รวมกล้องไม่รวมขาทราย ไม่รวมเลเซอร์นะครับ เฉพาะตัวปืนนะครับ ไม่มีสายไม่รวมสายสะพายด้วยนะครับ ก็ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ งานแกะสลักนะครับพานท้ายแกะสลักนะครับผมเป็นรูปหมาป่านะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ มีสองสีนะครับ มีสีดำกับสีไม้ธรรมชาตินะครับผม สามารถยึดกล้องได้นะครับ เป็นงานตัดเลเซอร์นะครับผม ช่องทางการติดต่อตามนี้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ DIY พงสี่ เฟซก็พงวงศรนะครับ เน้นย้ำว่างานผมเก็บเงินปลายทางนะครับผม เก็บปลายทางอย่างเดียวนะครับ ส่วนลูกที่ใช้นะครับ เป็นลูกปืนจักรยานนะครับ ห้าทับสิบหก นะครับผม เป็นลูกเหล็กกลมๆนี้นะครับ บรรจุลูกด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาจะบรรจุลูกก็เอาตัวนี้ขึ้นมานะครับ บรรจุลูกตรงนี้ได้เลยนะครับผม งานก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถยึดกล้องยึดขาเลเซอร์ได้นะครับ มีที่ห้อยสายสะพายให้นะครับ ที่ห้อยสายสะพายเป็นงานสแตนเลสนะครับ สั่งตัด พับเลเซอร์ ตัดเลเซอร์สั่งพับมานะครับ ตัวนี้ นะครับ ถ้าติดกล้องเข้ามาก็สวยงามเลยนะครับ สีดำนี่สวยเลยนะครับ เวลาแกะแล้วเด็ดลายจะเด่นชัดมากเลยนะครับผม ติดกล้องได้นะครับ ขากล้องความพิเศษของขากล้องของผมคือ สามารถยึดได้ทั้งแบบ สิบเอ็ด มิลและ ยี่สิบ มิลนะครับผม ความแรงก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เมตรยิงถึงเลยนะครับผม แต่ระยะหวังผลก็ไม่เกิน ยี่สิบ เมตรนะครับ แล้วแต่ฝีมือคนยิงนะครับผม ความแม่นยำไม่รับประกันนะครับ แล้วอยู่ที่ฝีมือคนยิงนะครับ งานผม ความแรงก็รับประกันอยู่ครับ ความสวยงามประมาณนี้นะครับผมแล้วแต่ชอบนะครับผม ตัวนี้นะครับ ระบบใหม่นะครับ ตัวแกนจะกลับเองอัตโนมัตินะครับ เวลาเราเหนี่ยวไกยิงเสร็จนะครับ แกนจะกลับเองนะครับ ดูนะครับ นะครับ ตัวนี้จะมียางกันกระแทกนะครับ ไม่ให้น็อตเราคดง่ายนะครับผม ไกเราจะไม่พังนะครับ ตัวนี้อัปเดตจากรุ่นเดิมมานะครับ รุ่นเดิมแกนจะกระแทกไอ ตัวไกพังนะครับ ตัวนี้ไม่กระแทกแล้วนะครับ จะมียางกันกระแทกแล้วก็มีสปริง safe อีกต่างหากนะครับผมตัวนี้ ก็นี่นะครับช่องทางการติดต่อตามนี้เลยนะครับ การรับโทรศัพท์หรือตอบไลน์อาจจะช้านิดนึงแต่ก็ ตอบทุกท่านนะครับ ถ้าบางบางท่านโทรมาแล้วผมไม่ได้รับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับผม บางทีทำงานอยู่เนาะ ต้องขออภัยด้วยครับผมอาจดูงานชัดๆอีกทีนะครับผม ประมาณนี้นะครับ งานแกะลายแกะทั้งสองฝั่งนะครับ สีดำ ติดกล้องเข้ามาสวยงามเลยนะครับผม ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ